คนมีน้ำใจเราก็ให้น้ำใจ ทีหลังมาก็ ครับ วันนี้คุณแม่เจอนะฮะ อีกคนละที่เกิดปีมะแมนะครับ เนี่ย ดูกะ กินข้าวกับมะขามนี่เนาะ
อ๋อ
เลย
กินข้าวกับมะขาม
เออ ลูกสาวอยู่ตี้ไหนเกาะ
อยู่สุโขทัยจ้ะ
อยู่สุโขทัยอี้นะ
ตี้ฝากมานี่นะ สุโขทัย
เปิ้นจื้อหยัง
เปิ้นจื้อโครัต
โครัต นามสกุล
นามสกุล เฮ้อ นามสกุลผัวเปิ้นจดทะเบียนอยู่ตวยยายแต่ธรรมสิริเนาะ
ธรรมสิริเนาะ โอ้ ธรรมสิรินี่เป็นนามสกุลที่ใช้ได้มากเลยครับผม
บ้านเฮา
อยู่กับผัวตอนนี้ก็คือ
อยู่กับหลานคน หลานหลับ
เออ นะครับ
หลานนอนหลับ
ถ้ามีอะไรจะบอกลูกสาวหน่อยไหม นะครับ
ลูกสาวบอกว่าแม่คิดถึงเน้อ
เออ นะครับ แม่คิดถึง
ขอบใจมากตี้ซื้อมะขามกวนหื้อ
โอ้ ดูนี่ความรักของนะครับ คุณแม่กับคุณลูกเนี่ยนะครับ จ้ะ นะฮะ อันนี้นะครับ นะ พี่โอมนะฮะ ขอบคุณมากกับกาลเวลาตรงนี้ที่ได้มาเจอคุณแม่ คุณแม่ก็ซื้อนมไปด้วย แล้วก็นะครับ ก็มีน้ำใจดี ในส่วนนี้คนที่เกิดปีมะแมปีนี้ก็ดวงพุ่งสุดๆ มีแต่ได้กับได้ ไม่มีเสียนะครับ สำหรับทำดีมาตั้งกี่ภพกี่ชาติเนี่ย จ้ะ พอนะฮะ ดวงจะพุ่ง คนที่เกิดปีมะแมเนี่ย จ้ะ ดวงจะพุ่งก็คือ หนึ่ง ปีวัว ปีเสือ ปีม้า ปีกระต่าย ปีเต่า ปีลิง ปีเกือบทุกปีนะครับผม ครับ แต่มีปีเดียว ปีสองปีที่นะครับ ปีมะแมควรระวังหรือนะครับ ก็แค่ 2 ปีก็คือปีมะโรงกับปีมะเส็งนะครับ เพราะว่าไม่เกื้อหนุนสำหรับคนปีมะแม แต่ถ้าทุกปีแล้วเนี่ยก็จะเกื้อหนุนกันหมดเลยนะครับ แค่ 2 ปีเท่านั้นนะสำหรับคนที่เกิดปีมะแมนะครับ นะฮะ คุณหมอชัยโยหรือพี่โอมนะฮะ ขอบคุณมากครับ